អយមិនបានប៉ុណ្ណានេះ
ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้มาติดตาม ผลงานเครื่องโรยข้าวของร้านประเสริฐการช่าง โอ้สวยจริง ของลุงประดิษฐ์บ้านเกียรติเจริญอำเภอประโคนชัยครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ สวยงามมากเลยเจ้าของนี่กี่ไร่ที่ตรงนี้
แปด
แปดไร่
แปดไร
โอ้สเมอร์ออหรอมัน เขาท่า อื
มาทำ
มดีนะ
มาเทิบเตือนนะพี่เบอร์ทาบ้านแต่แชวเรียบร้อยรุยไหนก็เธอปรืด ก็ จูมันน้องอยู่เลย
อ๋ออันนี้อันนี้ไถรอบแรกรอบสองคือหว่าน
บ้านเลย
โอ้มันโอ้ ไม่คิดว่ามันจะได้ผลงานขนาดนี้เลยเนี่ยงามมากเลยครับสวย
นู่น
สวย
นู่นตึกไทยแสทมนู่นมอง
มันเสมอกว่าเสมอกว่าใช้คนหว่านเนาะ
บาทที่จำไทยแสทมมาทัดเลยหนานี่ตึกลิแสเพลง
มันใช้ได้ อันนี้แปดไร่มันประมาณแปดไร่มันกี่นาน
แปดแปดไรไปเจีย
สองบิงนี่
บาท
บิงละสี่ไร่ ขึ้นแล้วอันนี้กี่วันอันนี้ประมาณไงดาวกลาแค่เลย
เอ้ยไงไงโยโมปรึกเลิกเรื่องเลยนี่ประมาณไงให้มันจุดวันทีนะ
น่าจะสองอาทิตย์แล้วมัน
อืม
เนาะ
เหมาะลง มาทำดีกว่าใช้แรงงานคน
แต่นี่คนหวานบอก ยกมือบายบายแล้วเอ้ยไม่ต้องใช้เองแล้วทีนี้
น่ะได้ไหม
<laughs> สบาย เมื่อรอหรอกนะ
แต่ทมนี่อันนี้มันบิ๊กติ๊กอันนี้ได้กี่เบิกกี่เบิกนี่กี่เบิกติดขอบเพลงไหมโบะโมลัง
อันนี้ไอ้เวีย อ๋อเวียเวียดอยูเวีย
นี่ลงไปเพลง แบบ
ไปวิลิตึก
นี่คือว่าทมนี้มากันตึกตึกตึกเอาจบ
อืม
มาไทยเลย อันนี้ปีรอบนะ
อ๋อรถปีรอบเลย
บาท เรามันเราเราเรามันบ้านนี้
โอ้เราเองไม่ได้ร่อน
มาบาทมันรอนเราสันรำ
เอาแบบ แบบแบบ แบบดิบๆเลย
บาทดิบๆเลยนี่
เลยต้องวิ่งสองรอบ
นี่มือ
อืม
โม่มเลยนี่
อืม
ได้เราเอง
อ๋อ
บ่แสดงที่นี่สมเมา
อ๋อต้องเอาหนานิดหนึ่ง
เดินนี้ให้สมเมาแน่นอนเลยบ่ถ้า
ไอ้ต้องยกกลางแต่
บาทนี่ดอกปะเนี่ย
มันจะพอดี
มุมเปาะเลยนี่
โอ้สุดยอดเลยวะ
มือ
นี่ อ้อเตอวะ
อ๋อ
สวยสวย
ครับ
ผลงานเครื่องโรยข้าวร้านประเสริฐการช่างอำเภอบ้านกรวด ขึ้นแล้วนี่ นี่สองน่าจะเฮ้ยตั้งแต่ไปติดวันนั้นน่าจะ เข้าอาทิตย์ที่สามหรือเปล่า
บาทเขาตรัง ที่ที่สาม
ไม่ได้จดอาทิตย์ที่สาม เจ้าของแค่พอใจมากเลยเนี่ยขนาดนี้ ไถรอบแรกรอบสองหวานเลย โอ้ หนาวพอดีเลยเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆร้านประเสริฐการช่าง อำเภอบ้านกรวด ผลงานเครื่องโรยข้าว แบบกระจายไม่ใช่เป็นแถวหน้านี้แบบกระจายแบบหวาน แต่ดอกอ่อนแล้วนี่นี่รองพื้นไหมนี่
ตี
ไม่ขึ้นดีเถอะวะ
โอ้ลูกมัดถ้า
เนาะนี่ขนาดไม่ได้ใส่รองพื้นนะเนี่ย
นี่ว่ารองพื้นพ้องได้สำนายตะลุมชุมจำกัน
เหมือน นี่เวียเวียเนี่ยงี้หญ้ามันขึ้นไม่ทันนะเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ถ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
นี่
หว่านรองหว่านแล้วก็ใส่น้ำเลยจบเลยเนี่ย
เออเออ หว่านข้าวในระยะห่างไอ้มันโรยมาระยะห่างนี่มันพอดีของของของเลยถ้าถ้า
อืม
ถ้ามันบางกว่านี้หญ้ามันจะขึ้นแซมเต็มหมด
อ๋อมันมีพื้นที่ให้หญ้าขึ้น
นั่นแหละถ้าถ้ามันได้ระดับนี้ใบพอใบมันคลุมปุ๊บมันไม่มีเลย มันได้นี่เหมาะมากเลยมันไม่ทึบมันไม่ไรหรอก
อืม
ถ้าจ้างจ้างคนคนบางทีหว่านเป็นกำไปมันทึบ
อืม
ข้าวมันทึบ
มันมีแบบหนาแบบบาง
นั่นน่ะไม่ค่อยใส่รวงใส่ใส่เม็ดใส่ไม่ค่อยมีรวงมีเม็ดหรอก
อืม
อันนี้มันพอดีคอยดูเนอะถึงเวลาเก็บเกี่ยว
เรียกว่าคนแอบมาดูหลายคนแล้วเนี่ย
มามาดูแน่นอนเลยเขาเขาไม่วางมติอย่างนั้นอย่างเงี้ยมาเนี่ยมันมีทิฏฐิ
เออ <laughs> เออ พอมาถึงไม่รู้จะติตรงไหนแล้ว
เออก็ว่า มันโรยไม่ไม่ถึงอันนี้ถ้า
<laughs> โอ้โอ้อย่าไปซีเรียสมัน
อาจจะเปล่าถ้าขยับ
เออ
นิดเดียวอ่ะแต่ผมไม่มีเวลามาเอาเลยอ่ะไม่มีไม่ได้ขยับ
เออ อืม โอ้ยไอ้ริมคะนาไม่ต้องไปซีเรียส
เตต้องขยับ
ขยับ
ขยับป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นตรงเนี้ย
อ๋อไม่ให้ไอ้ขึ้นตรงริม
บาด
อืม
เวมันจะบันพอดีเลยเดี๋ยว
อืม
แต่โรยนี่มันต้องจัด
อืม
สักส่วนเวียเป๊ะเลย
เออนั่นแหละคนใช้ก็จะรู้เลยนะ
โอ้
<laughs> โอเคเลย
มัด
สบายไปเยอะ
โทจัดลังเล็กเลย
เบาค่าแรง ค่าจ้างคนไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องคนหวานนี่แหละ
เดิมเราติโยอ่ะแบบยอดยอดตรงนี้มันมีปีเกรึงแต่มันโยมาเพิ่มตะพงเนี่ย มาเธอให้บะปรุปีดองปีดองห้ามครบเนี่ยเวีย
อืม แต่คนที่ใช้หยอดแล้วไม่เห็นไอ้นี่เลยไอ้ไอ้หยอดจอดทิ้งเลยเนี่ย
บะ เออบางที เม็ดไม่ออกเราก็ไม่รู้
อืม อืม
ขับไปเรื่อยๆอันนี้ถ้าหันหลังดูถ้ามันไม่ออกก็รู้เลยอ่ะดินมันอุด
อืม
มันมีดิขี้โคลนอ่ะถ้าเออถ้าถ้าถ้าน้ำนะ ขี้โคลนมันกระเด็นไปปิดปากมันมัน
อืม
มันก็อุดมันมันไม่ไหล
อืมอืม
ไอเราก็รอบสองรอบก็ลงมาเอามือแคะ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 ปาก